สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว Airtag นะครับ เพิ่งสั่งแล้วก็ได้วันนี้เลย ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ครับผม กล่องก็ประมาณไม่ใหญ่มาก กล่องเล็กๆ แล้วข้างในกล่องก็จะมี อ่า เป็นซองใส่อย่างเงี้ยครับ เป็นแพ็กเกจมาอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีตัว Airtag อยู่ตรงกลาง ที่การใช้งานก็คือเหมือนให้อัพ เอ่อ ไอโฟน หรือ iPad ของเราเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ เป็น iOS ล่าสุด จากนั้นเราก็เปิดบลูทูธ แล้วก็เอาตัว Airtag เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับตัวเครื่องของเรา แล้วมันจะจับคู่ให้กับเราเลยทันทีเลยนะครับ ขนาดก็คล้ายๆกับเหรียญ แต่จะดูอวบๆหน่อย อ่า ลักษณะก็ประมาณนี้ครับ ดูอ้วนๆนิดนึง นูนๆน่ะ เหมือนเหรียญนะครับ แต่จะนูนๆหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวลองเทียบขนาดกับเหรียญให้ดูแล้วกันครับ นี่คือขนาดนะครับ เหรียญห้า แล้วก็เหรียญสิบ ถ้าดูจากด้านบนอย่างเงี้ย จะใหญ่กว่าเหรียญห้า ถ้าเทียบกับเหรียญสิบก็คือจะใหญ่กว่าเหรียญสิบอีก นิดนึง ไม่เยอะครับ ขนาดกำลังพอดีเลยครับ ถือว่าแบบก็ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไป ขนาดประมาณนี้เลย แต่ดูสวยดีเหมือนกันครับ สะท้อนเงา แบบเงาเลยอะ แล้วก็มีโลโก้ตรงกลางแบบนี้ ดูสวยไปเลยครับ ข้างหลังก็จะเงาๆหน่อย พื้นผิวแบบสัมผัสแบบเรียบๆ อืม ด้านข้างก็จะประมาณนี้ครับ ดูแบบ อืม หนานิดนึง พอดีครับ เดี๋ยวจะลองเชื่อมต่อให้ดูนะครับ อันดับแรกเปิดบลูทูธที่เครื่องก่อนนะครับ แล้วก็เอา Airtag มาอยู่ใกล้ๆ มันก็จะเด้งมาอย่างนี้ครับ ให้เรากดเชื่อมต่อได้เลย ถือว่าไวนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกแบบเราจะตั้งชื่อเป็นอะไร ก็จะมีประมาณนี้เลย เป็นกุญแจ เป็น อ่า ร่ม เสื้อแจ็คเก็ต หูฟังอะไรพวกนี้ครับ จักรยาน กระเป๋าอะไรพวกนี้ครับ มีให้เราเลือกแบบก็ประมาณนึงนะครับ ผมจะลองเลือกเป็นกุญแจก่อนนะครับ หลังจากนั้น อ่า เขาจะให้กดเชื่อมต่อกับ อ่า Apple ไอ ดี เนี่ยที่อยู่กับเครื่องเรา ก็กดเชื่อมต่อไปครับ แล้วรอแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วครับ กุญแจของณัฐนันท์นั่นก็คือของผมเป็นชื่อผมซึ่งเชื่อมต่อกับ Apple ไอ ดี ของ อ่า ไอโฟน เครื่องเนี้ย สถานะข้างบนขึ้นว่าอยู่กับคุณ ก็คือมัน มันอยู่กับผม มันอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> อยู่จุดที่ตั้งเดียวกันกับ iPhone เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูในแอปค้นหาอีกทีครับ พอเข้ามาในหน้าแอป อ่า ค้นหาแล้ว ก็จะขึ้นแผนที่ แล้วก็จะมีเมนู อ่า ส่งเสียง เมนูค้นหา อ่า แล้วก็การแจ้งเตือน แล้วในแถบข้างล่างจะมีแบ่งด้วยนะครับ แถบ อ่า อุปกรณ์ แล้วก็จะมีสิ่งของ เดี๋ยวผมลองกดที่ค้นหาดูนะครับ ก็จะขึ้นว่า อ่า ผมตั้งเป็นกุญแจ ก็คืออยู่ที่นี่ ก็คืออยู่กับผม มันก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันอยู่กับเรา มันก็เลยจะขึ้นบอกว่าอยู่ที่นี่ ถ้าเรากดค้นหาอย่างเงี้ย แล้วถ้า อ่า เมนูต่างๆอยู่ข้างล่างนะครับ การแจ้งเตือน แล้วก็โหมดสูญหาย แล้วก็มีเปลี่ยนชื่อสิ่งของด้วยครับ แล้วก็หรือจะเอาสิ่งของออกประมาณนี้ สามารถสับเปลี่ยนได้เลย ส่วน อ่า เดี๋ยวลองกดฟังเสียง เดี๋ยวให้ทุกคนฟังเสียงดูนะครับ เสียงก็ถือว่าไม่ดังมาก แต่อยู่ในห้องเหมือนจะดังๆ เสียงแหลมๆ ประมาณนี้ครับ จากการฟังเสียงก็จะประมาณนี้ ถ้าใครสนใจเนี่ยลองไปหาซื้อดูได้นะครับ ผมว่าก็ ก็ดีเหมือนกันสำหรับคนขี้ลืม ใส่พวงกุญแจหรืออะไรไว้กับรถหรืออะไรสักอย่าง หรือ เอ่อ อะไรก็ตามที่เราแบบชอบทำลืมหายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะสะดวกดีอีกแบบหนึ่ง ราคาซื้อมาต่ออันนั้น เก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็จะมีแบบเป็นแพ็ค อ่า สามอัน สามอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สามพันเก้าร้อย หรือเปล่าครับ ราคาประมาณนั้น สรุปแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็แค่ติดตามส่งเสียงได้อะไรประมาณนี้ครับ ก็วันนี้ก็ขอรีวิวเพียงแค่นี้ก็พอนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับ ถ้าอยากได้ก็จัดกันเลยนะครับผม สวัสดีครับ